กราบสวัสดีสวัสดีชาวเน็ตฟรีกันด้วยนะครับผมอ่าวันนี้ผมมาแจกเน็ตฟรีเก้า รหัสนะครับผมอ่า อ่าขั้นต่ำก็ เติมตั้งแต่เปิดซิมนะครับ สามร้อยถึงปัจจุบันนี้นะครับให้ถึงสามร้อยนะครับผมแล้วก็ ใช้ซิมไม่ต่ำกว่าสามเดือนนะครับผมอ่าหรือว่าเปิดซิมไม่ต่ำกว่าสามเดือนเองนะครับผมอ่าเรามารหัสแรกกันเลยนะครับผม อ่ารหัสแรกก็มีดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์นะครับ <coughs> เก้าศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ดอกจัน แปดห้าศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผมอ่า นี่ก็รหัสที่หนึ่งนะครับผม งั้นเราไปรหัสที่สองเลยนะครับผมอ่า อ๋อผมลืมบอกไปนะครับดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าศูนย์หนึ่งเมื่อกี้นะครับหนึ่งกิกะไบต์นะครับ ระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับผมอ่าอ่าเรามารหัสที่สองเลยนะครับเก้าศูนย์ศูนย์นะครับผมแล้วก็ดอกจันนะครับ สามสามศูนย์หนึ่งนะครับสี่เหลี่ยมนะครับหนึ่งกิกะไบต์กันอีกแล้วนะครับ ระยะการในการใช้งานนะครับผมก็หนึ่งวันเลยนะครับผมอ่าเรามารหัสที่สามกันเลยนะครับผมรหัสที่สามก็มีว่าดอกจันเก้าร้อยนะครับผมแล้วก็ดอกจันหกห้านะครับผม หกห้าหกหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับผมอ่าสองกิกะไบต์นะครับระยะการใช้งาน ห้าวันนะครับผมอ่า เรามารหัสต่อไปกันเลยนะครับผมรหัสต่อไปก็ ดอกจัน เจ็ดเจ็ด ศูนย์นะครับอันนี้คือรหัสที่สี่นะครับแล้วก็ดอกจันนะครับผมเก้าเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับอ่าสี่กิกนะครับผมระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับผมอ่า ไปรหัสต่อไปกันเลยนะครับผมรหัสที่ห้านะครับผมดอกจัน แปดเจ็ดแปดนะครับผมแล้วก็ดอกจันนะครับแปดสามแปดแปดสามนะครับผมอ่า แล้วก็ดอกจันนะครับผมสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับผมอ่า ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับผมอ่าเรามารหัสต่อไปกันเลยนะ คุณ รหัสต่อไปนะครับผม รหัสที่ กี่วะ รหัสที่หกหรือเปล่านะครับทุกคนอ่ารหัสที่หกจริงด้วยนะครับผมรหัสที่หกก็ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะแบบที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อด้วยดอกจันนะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับผมอ่า สองกิกะไบต์ระยะการใช้งานหนึ่งวันอีกแล้วนะครับผมอ่า เรามารหัสต่อไปกันเลยนะครับผมรหัสต่อไปก็ ดอกจันแปดเจ็ดแปดครับอ่าแล้วก็ดอกจัน สองแปด หกหกสี่เหลี่ยมนะครับผมอ่าแปดกิกนะครับระยะการใช้งานสิบสี่วันนะครับผมอ่าเรามารหัสต่อไปกันเลยนะครับผมอ่า รหัสต่อไปสี่สี่ศูนย์นะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผมโอ้โหตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับผมอ่าตัวท็อปจริงๆนะครับผม อ่าต่อไป นี่ก็หนึ่งกิกะไบต์นะครับระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับผมเรามารหัสต่อไปเลยนะครับตัวนี้ก็ตัวท็อปเหมือนกันนะครับ เป็นรหัสเก่าแต่แม่งโคตรแรงครับรหัสนี้ใครใช้ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปแนวแบบแจกเน็ตฟรีกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเครือข่าย True นะครับผมอืมไม่ใช่เครือข่าย เอ ไอ เอส นะครับผมอ่าผมก็ True กับ เอ ไอ เอส เดี๋ยวนี้ก็มาแรงนะครับผมให้อยากให้ผม cast เกมอะไรก็บอกมาเลยนะครับผมเก่งทุกเกมนะครับอ่าเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผมดอกจันแปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับผมอ่าสองกิกนะครับระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับผมดอกจันแปดห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับอ่านี่แหละครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ วันนี้ ชาวเน็ตฟรีก็ขอลาตัวไปก่อนตัวลาไปก่อนนะครับผมอ่าอย่าลืม อันติท้ายคลิป
เจ้าทิ่มความฮักเขา ลงคลองเจ้าเหยียบใจของอายหลงพวกควายเจ้าลืมคนฮัก